สวัสดีค่ะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ สาขาฝาง วันนี้เราจะมาสอนขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้าน โดยใช้เพียงบัตรประชาชนแค่ใบเดียว จะมีวิธีการยังไง ตามมาดูได้เลยค่ะ เข้าไปสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซกชัน สี่สิบ อันเดอร์สกอร์ รีจิส สแลช หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอได้เลยค่ะ ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก กรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ สอง ตัวกับตัวเลข โดยไม่ต้องใส่ขีดนะคะ ต่อมานะคะให้กรอกชื่อและนามสกุล และวันเดือนปีเกิดค่ะ กรอกที่อยู่ปัจจุบัน จังหวัด เขต หรืออำเภอ แขวงหรือตำบลอะไร ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ อย่าลืมกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ กรอกอาชีพ รายได้ต่อเดือน และสภาพร่างกายค่ะ ถ้าร่างกายมีความพิการ ให้กรอกระบุความพิการนั้นๆในช่องถัดไปด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการเลือกการจ่ายเงินสมทบ มาตรา สี่สิบ จะมีการจ่ายเงินสมทบอยู่ สาม ทางเลือก ทางเลือกที่ หนึ่ง เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่ สอง หนึ่งร้อย บาท และทางเลือกที่ สาม สามร้อย บาทค่ะ กดเลือกสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ สาขาฝาง และกดลงทะเบียนเลยค่ะ กดยืนยันความถูกต้องของข้อมูล กดยืนยันเงื่อนไขและข้อตกลง ยืนยันการลงทะเบียนอีกครั้ง เมื่อเสร็จแล้ว ระบบจะยืนยันการลงทะเบียน โดยส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้ เพียงเท่านี้ก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ด้วยตนเองเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยจากการติดต่อของโรคโควิด สิบเก้า ทำง่ายๆที่บ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ สาขาฝาง สวัสดีค่ะ